สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้ไปกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza วันนี้มาในลุคสาวมั่นและปากแดง smoky eye นะคะคุณผู้ชม วันนี้เรามาเปิดกล่องเปิดถุงช้อปปิ้งจาก Chanel กันนั่นเองนะคะคุณผู้ชม เป็นถุงที่พิเศษมากจริงๆนะ เพราะว่าจริงๆแล้วช่วงหลังนี้ก็ไม่ได้เปิดถุงช้อปปิ้งอะไรมากนะคะ แต่วันนี้มันพิเศษมากเพราะเนื่องจากว่านี่คือคอลเลคชันพิเศษ ครบรอบ 100 ปีของ Chanel Number 5 นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราเดินทางมาถึง 100 ปีแล้วนะคะ Chanel Number 5 นะ หลายคนก็ผ่านมาหลาย generation แล้วก็เห็นว่า Chanel Number 5 เนี่ยเป็นที่ขายดีแล้วก็เป็นยอดขายอันดับหนึ่งของ Counter Chanel เลยนะคะ ก็ตอนหลังก็มีออกลายมาหลายลายนะ มีทั้งลายอาบน้ำมี Chanel L'Eau นะคะ แต่ในครั้งนี้ค่ะออกเป็น Chanel Factory Collection นะคะ นั่นคือเป็นของเหมือนที่ใช้อยู่บ้านอะไรประมาณนี้เนื่องจากว่าในช่วงปีหลังที่มีโควิดเกิดขึ้นเนี่ยคนก็อยู่บ้านกันมากขึ้นดังนั้นแล้วของที่ใช้อยู่บ้านหลาย ๆ ชิ้นเนี่ยก็เป็นที่ต้องการแล้วก็เป็นที่ยอมรับสำหรับคนหลาย ๆ คนนะคะ ซึ่งวันนี้เบคก็ได้ช้อปปิ้งมานิดนึงค่ะจากออนไลน์นะคะที่ฉันก็ช็อปมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ก็กำลังนั่งคิดว่าเฮ้ยจะซื้ออะไรเพิ่มหรือเปล่าหรือว่าพอแค่นี้นะคะ สรุปแล้วก็คือพอแค่นี้นะคะเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยบางอันมันก็หาซื้อยากแล้วอย่างหนึ่งบางอันเราก็คงไม่ได้ใช้อะคุณผู้ชม แต่สิ่งที่เราซื้อมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้ไหมแต่ว่าเราคิดว่า 100 ปีมีครั้งหนึ่งแล้ววันนี้เรามาฉลองครบรอบ 100 ปีกับ Chanel Number 5 ใน Collection Number 5 Factory กันนะคะคุณผู้ชมใครที่เพิ่งไปดูน้องสโนว์เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ คุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ Chanel Number 5 เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคอลเลคชันชูโรงของ Chanel เลยนะคะ คนที่ใช้ Chanel เนี่ยใน Chanel Beauty นะก็จะรู้จัก Chanel Number 5 กันอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้เนี่ย Chanel Number 5 เดินทางมาถึง 100 ปีแล้วนะคะ ในปีนี้ก็คือครบรอบ 100 ปีเราก็เลยมีการเฉลิมฉลองกันยิ่งใหญ่ แล้วก็มีคอลเลคชันพิเศษนั่นก็คือ Chanel Number 5 Factory นะคะ มีสินค้า Limited Edition ทั้งหมด 17 ชิ้น ดิฉันก็นั่งคิดว่าแบบโอ๊ยแต่แล้วเราก็อยากจะได้หมดทุกชิ้นนะ แต่บางชิ้นมันก็ซ้ำไปซ้ำมา แล้วอย่างหนึ่งคือบางชิ้นก็ไม่สามารถซื้อออนไลน์ได้ แล้วเบนก็ไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะฮะ ดังนั้นแล้วเราก็ซื้อเฉพาะสิ่งที่เราได้ใช้จริง ๆ แล้วก็สิ่งที่เราคิดว่า 100 ปีมีครั้งเดียว 100 ปีนะคะเกิดมาแล้ว 100 ปีมาฉลอง Chanel Number 5 Factory กัน 100 ปีนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วมีหลายสิ่งหลายอย่างนะ แต่คือดิฉันเนี่ยไม่ได้แคตตาล็อกมาเพราะว่าสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยไม่ได้ออกไปเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ในวันที่ 29 มิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการจำหน่ายที่ไอคอนสยาม แล้วก็มี Line at Chanel ใช่ไหมคะ แล้วก็วันที่ 9 กรกฎาคมเนี่ยก็มีการจำหน่ายที่ห้างสยามพารากอนนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้ไปสักที่เลยทางพึ่งเดียวคือการสั่งออนไลน์นะคะ ตอนแรกก็ยัง ลังเลว่าเอ้ยจะเอาอะไรไม่เอาอะไรสรุปแล้ววันนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งมาถึงบ้านเลยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ จาก Line at Chanel นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่ามีอะไรในกล่องที่เบสสั่งมาเนี่ย เรามาทำความรู้จักกับ Chanel Factory กันก่อนค่ะ Chanel Number 5 Factory เนี่ยถือว่าเป็นคอลเลคชันพิเศษที่ฉลองครบรอบ 100 ปีของ Chanel นะคะ มีสินค้าทั้งหมด 17 ชิ้นนะคะดิฉันก็แบบว้าว เอิ้งเทิงมากเลยนะคะ มีตั้งแต่ Body Oil นะคะ มีNumber 5 Shower Gel นะคะ มีBath Tablet นะคะคุณผู้ชม แล้วก็มี Body Cream ค่ะ ที่เป็นมาเป็นหลอดแถบนะ แล้วก็ Body Lotion ค่ะ แล้วก็มี Mystery Box นะคะ ซึ่งใน Mystery Box เนี่ยก็ประกอบไปด้วยตะไบเล็บนะคะ มีผ้า มีถุง pouch เล็กๆ แล้วก็มี hand cream นะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีnumber 5 soap ที่มาเป็นกระปุกเล็กๆนะคะ แล้วก็มี shower gel ค่ะ มี sparkling body gel นะคะคุณผู้ชม มี the body lotion มาเป็น tube เล็กๆนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 tube tube ละ 20 ml นะคะ แล้วก็มีnumber 5 the shower gel นะคะ เป็นอันเล็กๆเนาะมาเป็น 5 tube เล็กๆนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีEau de Parfum Spray นะคะ แล้วก็ Eau de แล้วก็ number 5 L'Eau Spray นะคะสองอันก็คือมีเป็น permanent collection อยู่แล้ว แต่ว่าแค่เปลี่ยนแพ็กเกจเล็กน้อยนะคะ แล้วก็รวมไปถึง Chanel number 5 Eau Pure Spray นะคะ แล้วก็ Chanel Bottles แล้วก็สุดท้ายก็คือ Chanel Decorative Tape นั่นเองนะคะ จริงๆเราก็คิดอยู่นะว่าเออเราอยากได้อะไร เพราะจริง ๆ แล้วเราก็คิดว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า เราซื้อจากสิ่งที่คิดว่า 1. Chanel ไม่ค่อยทำ 2. สิ่งที่เราน่าจะได้ใช้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือบางครั้งบางอันที่เราไม่ได้ซื้อมามันก็มีขายเป็นรายปกติอยู่แล้ว ก็เลยบางอันก็ไม่ได้ซื้อนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็จะมาคุณผู้ชมมาดูนะคะว่าเบสได้ซื้ออะไรมาบ้างจริงๆเป็นคอลเลคชันที่ตื่นเต้นนะแล้วก็เป็นคอลเลคชันที่คิดอยู่ว่าแบบอยากได้นู่นอยากได้เนี่ยแต่พอเอาเข้าจริงแล้วแบบเออเราจะใช้ไหมก่อนนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหน้าตานะคะ จริง ๆ แล้วใครที่ไปซื้อที่เคาน์เตอร์ Chanel เนี่ยก็จะได้ถุงแบบนี้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นถุง number 5นะคือไม่ได้ยินว่าซื้อ 2 ชิ้นก็คือจะได้ใส่ในถุงนี้นะคะ แล้วก็ที่เมืองนอกเนี่ยถ้าคุณซื้อ 3 ชิ้น คุณจะได้กระเป๋าเหมือนเป็นกระเป๋า beach bag เป็นกระเป๋าแบบกระเป๋ามีรูๆอะไร แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยตอนแรกก็เห็นแจก แล้วสักพักหนึ่งก็เหมือน 5 ชิ้นถึงจะได้นะคะ แล้วก็จริงๆ แล้วก็จะมีเทปติดถ้าคุณไปซื้อที่ร้านก็จะเป็นnumber 5 factory Bangkok นะ ซึ่งไปดูวิดีโอของหลายๆคนเขาก็จะมีแบบ New York City Atlanta มีที่ลอสแองเจลิสแล้วก็มีที่โซลอะไรแบบนี้ก็คือมีหลายที่ทั่วโลกนะ ก็เป็น Exclusive จริงๆนะคะ ในส่วนนี้ก็แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เบสเห็นว่าเมืองไทยไม่มีนั่นก็คือในส่วนของโปสเตอร์คือจริงๆแล้วเบสอยากได้โปสเตอร์มันจะเป็นโปสเตอร์ที่แบบของ Chanel อะที่ทำเป็นรูปผลิตภัณฑ์ของ Chanel เดี๋ยวเบสถ้าเบสมีรูปเบสจะแทรกคุณผู้ชมดูนะ ซึ่งเราไม่มีรูปตรงเราไม่ได้ตรงนั้นมานะคะ แล้วก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวถ้าสมมติเบสคิดว่าเพื่อนๆหลายคนที่ติดตาม Chanel ก็ได้ดูวิดีโอของคนอื่นอยู่แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เบสจะมาเปิดกล่องว่าเนี่ยเบสได้อะไรมาแล้วเบสคิดว่า เป็นสิ่งที่เราคิดแล้วว่าเราจะได้ใช้มันจริงๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหม แต่ว่าคิดว่า 100 ปีมีครั้งหนึ่งแล้วก็มาร่วม celebrate กับ Chanel นะคะ เราเป็นคนชอบ Chanel นะคะ จริงๆ เราไม่ได้ชอบหลายแบรนด์นะ แบรนด์ที่ไม่ชอบก็มีแค่แบบ Chanel Dior อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ซื้อแบบพวก collection Chanel Dior ส่วนมากนะคะคุณผู้ชม ก็นี่เป็นกล่องที่สั่งมาจากออนไลน์นะคะสำหรับใครที่อยากจะซื้อออนไลน์เนี่ยก็สามารถ add ไปได้นะคะ Line แอดรู้สึกจะเป็น Chanel Beauty อะไรประมาณนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งให้คุณผู้ชมข้างล่างนะ ถ้าใครอยากจะ add ไปซื้อหรือว่าตอนนี้เขามีเว็บออนไลน์แล้วก็คือเป็น Chanel e-shopping นั่นเองนะคะยังไงตามเดี๋ยวไปทิ้งให้คุณผู้ชมข้างล่างเหมือนกันคุณผู้ชมจะได้กดเข้าไปซื้อนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าสิ่งที่ไปเปิดในวันนี้มันอาจจะไม่มีแล้วเพราะเนื่องจากว่ามันขายดีขายดิบขายดีก็ขอโทษด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าบางอันมันก็ขายเร็วเนาะอ่ะก่อนที่จะเสียเวลาไปกว่านี้นะคะ ขออนุญาตเปิดกล่องขึ้นมาค่ะ จริง ๆ แล้วชอบกล่องคุณภาพของ Chanel มากเพราะว่า Chanel เนี่ยทำกล่องค่อนข้างดีเห็นปะกล่องจะเป็นแบบลื่นๆ ถ้าเป็นกล่อง Dior จะเป็นกล่องแบบเป็นเหมือนผ้าสักหลาดเป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่เป็นลักษณะของ velvet นะคะคุณผู้ชม พอคุณผู้ชมเปิดมาตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเขาจะมีเทปปิด แต่ว่าสังเกต Chanel กับ Dior ข้อแตกต่างกันนะคะ ถ้าคุณซื้อของ Dior เนี่ยเขาจะฉีดน้ำหอมข้างในมาหอมละมุนมากแต่ Chanel ไม่ฉีด Chanel ไม่ฉีดน้ำหอมไม่มีการบิวอารมณ์ลูกค้าเลยนะคะ number one มากค่ะ โอเคนะคะคุณผู้ชมและเบก็จะแกะ ตรงนี้ออกมานะคะ สติกเกอร์ตรงนี้นะฮะแกะสติกเกอร์ตรงนี้ออกมานะคะ ปึ๊บ นะคะคุณผู้ชมก็แกะสติกเกอร์ออกมาก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ของเราอยู่ข้างในนะคะ ซึ่ง ในนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็จะได้เป็นแคตตาล็อกอันเล็กๆมานะคะ ซึ่งเราจะไม่ได้แคตตาล็อกอันใหญ่นะ ในแคตตาล็อกอันนี้เนี่ยก็จะอธิบายว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรของ Chanel บ้างนะคะ แล้วก็มีราคามีเลขติด แล้วก็มีทุกอย่างก็คือบอกวันเดือนปีที่ผลิตอะไรใดเอ่ยนะ ก็คือเป็นเหมือนไบเบิลของเขานะคะ แต่เบสไม่ได้หนังสือแคตตาล็อกนะ เพราะว่าเบสถามเขาแล้วเขาบอกว่าไม่มีนะคะคุณผู้ชม โอเค ทีนี้สิ่งที่เบสซื้อมานี่เบสรู้สึกว่าเบสตื่นเต้นเพราะเบสไม่เคยเห็น Chanel ทำอันนี้มาก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม อันแรกนั่นก็คือ <laughs> Number 5 L'Eau Chanel Paris นั่นเองนะคะคุณผู้ชม โอเค ก่อนอื่นบอกคุณผู้ชมก่อนว่าคือสิ่งแรกที่เบสเห็นตอนที่รูปออกมาเนี่ยเบสเห็นสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกว่าแบบเฮ้ยฉันจะต้องได้สิ่งนี้เพราะฉันรู้สึกว่ามันเก๋แล้วก็มันสวยนะ แต่ว่าก็คิดอยู่นานเพราะว่าตอนแรกคิดว่าแก้วตรงขวดตรงนี้มันเป็นพลาสติก ถ้ามันเป็นพลาสติกก็จะเหมือนกับ MCM ที่เบสใช้อันนี้ใช่ไหมเบสก็เลยแบบว่าเอ้ยจะเอามาทำไมพลาสติกใช่ไหมแต่พอได้ดูรีวิวของคนหลายคนนะก็ค้นพบว่านี่คือ แก้วค่ะ ข้างบนก็จะเป็นฝาเป็นชาแนลแบบนี้นะคะ แล้วก็ยางตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของยางนะคะเบสเห็นหลายคนถอดออก ซึ่งดิฉันจะไม่ถอดออกเลยนะคะคุณผู้ชม สามารถใส่ได้ 24 ounce นะคะ ก็ใส่น้ำนะคะ เวลาเราไปยิมอะไรแบบนี้ แล้วก็มีแบบนี้มานะคะ ก่อนอื่นบอกคุณผู้ชมก่อนจริงๆคำว่า L'Eau เนี่ยคำว่า L'Eau หรือคำว่า Eau ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ย มันมีความหมายว่า water นะคะมีความหมายว่าน้ำที่เราใช้ดื่มอะไรแบบนี้ก็เลยแบบเฮ้ยมันมีความเล่นคำมีความสวยนะก็เลยจริงๆแล้วสิ่งนี้ควรจะทุกคนต้องมีเพราะเนื่องจากว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่ Chanel ทำออกมาบ่อยแล้วอย่างหนึ่งคือเบสคิดว่า Chanel ว่าคงจะไม่ทำอะไรแบบนี้ออกมาแล้วหลังจากนี้นอกจากคุณผู้ชมรอไปอีก100ปีหลังจากนี้นะคะอาจจะมี number 5 200 ปีคืนไม่รอนะคะแต่ฉันก็เลยได้สิ่งนี้มาเป็นหนึ่งสิ่งราคาอันนี้อยู่ที่ 2,600 บาทค่ะซึ่งแบบตอนที่ซื้อก็แบบ ฉันซื้อแก้วน้ำราคา 2,600 บาทแต่ว่าคือก็คิดว่าแบบจริงๆก่อนหน้านี้เราเป็นคนชอบซื้อ Starbucks มากๆเราก็ซื้อ Starbucks ไว้เยอะมากแล้วดังนั้นแล้วไม่เป็นไรค่ะอันนี้คือ limited edition สุดๆแล้วแล้วก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะหมดทุกสาขาแล้วนะคะก็สำหรับใครที่อยากจะหาซื้อนะเบคคิดว่าแบบอาจจะต้องแบบไปหา reseller แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้เห็นใน Amazon ที่ reseller เอาไปขายเนี่ยบางอันราคาแบบพุ่งไปเป็นพันดอลแล้วอ่ะแบบรู้สึกว่าถ้าคุณมีอันนี้ก็คือคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับ Chanel Number 5 ที่เป็นbottles อันนี้นะคะใส่น้ำไว้ดื่มได้ค่ะเก๋ๆอะไรประมาณหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ส่วนอีกชิ้นหนึ่งที่ไปซื้อมานะคะจริงๆฉันได้2ชิ้นนั่นแหละนะคะอีกชิ้นหนึ่งที่ซื้อมานั่นก็คือ Chanel Number 5 Rose นะคะเป็นPurse Spray ค่ะลักษณะหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมก็จริงๆแล้วเนี่ย Purse Spray นี้มาในประมาณ 7 ml นะคะที่ประเทศไทยคือไม่มีรีวิวขายซึ่งแล้วถามว่าอ้าวแล้วปกติ Chanel ทำอะไรแบบนี้ขายอยู่แล้วไม่ใช่หรอจริงๆแล้วทำขายแต่ก็จะเป็นอันขนาดใหญ่กว่านี้นะคะคือรู้สึกว่ามันจะใหญ่ประมาณนี้คุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้เป็นแบบ Purse Spray อันเท่ากับลิปสติกที่สามารถใส่ drop ลงไปในกระเป๋าเราได้แล้วก็มันไม่เกะกะกระเป๋าก็เลยแบบฉันควรจัดมาหนึ่งฉันควรมีนะคะเบสจะแกะให้คุณผู้ชมดูนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะหน้าตาน้องเป็นยังไงนะคะเห็นไหมข้างหลังก็จะมีสติกเกอร์แกะขึ้นมาให้คุณผู้ชมดู ปึ๊บ แกะขึ้นมาก็ ลอกออกมาแบบนี้นะคะแล้วก็คุณก็จะสามารถเอาน้องออกมาได้ค่ะซึ่งโอ้ยคุณผู้ชมดูดิว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้อันใหญ่นะมันอันเล็กๆแต่ว่ามันน่ารักอะเวลาเราใช้เราก็แค่ twist แล้วก็ฉีดออกมาได้เลยพอเราไม่ใช้เราก็เก็บน้องเข้าไปแบบนี้นะคะสามารถใส่ไว้ในกระเป๋าได้เบสว่ามันน่ารักดีนะเพราะเราเป็นคนชอบพกอะไรแบบนี้น่ารักน่ารักค่ะเวลาเราเดินทางบนเครื่องบินเนี่ยก่อนที่เครื่องบินจะ landing แล้วก็แบบสเปรย์นิดนึงก็แบบอุ้ยมีความเก๋แล้วก็เอากระป๋องน้ำอะไรแบบนี้ไปถ่ายรูปอะไรแบบนี้ได้นะคะเวลาเราไปยิมอะคุณผู้ชมนะคะก็เป็น2ชิ้นที่เบสได้ซื้อมาจาก Chanel Factory 5 Collection นะคะส่วนซื้อออนไลน์ก็จะมีของแถมมา1ชิ้นที่เบสได้มานะคะนั่นก็คือเป็นน้องอันเล็กๆแบบนี้เลยค่ะเป็น Chanel Number 5 นะคะ Eau de Parfum ค่ะคุณผู้ชมมาในปริมาณ 1.5 ml นะคะรู้สึกว่าแบบสุดยอดแล้วก็ Exclusive มากๆเลยนะคะไม่รู้ว่าซื้อหน้าร้านเนี่ยจะได้ขนาดไหนแต่คือเบสว่า100ปีเนี่ยมาครั้งหนึ่งโอ้โหคุ้มมากๆเลยไม่แก่คุณผู้ชมดูนะว่าแบบน้องน้องน่ารักมากคือแบบคิดว่ามันพกได้อะแล้วแบบ หนูจ๋าลูกโอ้ยตายแล้วอันเล็กๆก็คือเป็นการเลียนแบบน้ำหอมของ Chanel Number 5 นั่นเองนะคะจริงๆแล้วหลายคนก็บอกว่าพี่ไม่ค่อยชอบ Chanel Number 5 จริงๆเป็นว่า Chanel Number 5 ถ้าคุณไปดมอ่ะจะไม่หอมเลยจะเหมือนกลิ่นแบบคนแก่มากแต่ถ้าคุณฉีดไปบนผิวแล้วรอเวลาผ่านไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะ คุณจะชอบแล้วก็คุณจะหลงรัก Chanel Number 5 มากๆ จริงๆ เราหลงรัก Chanel Number 5 นะ เราคิดว่าแบบเดี๋ยวจะต้องซื้อแบบว่า Eau de Parfum Eau de Toilette อะไรมาเก็บไว้ คือจริงๆ ชอบ Chanel Number 5 แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความ unique ของกลิ่นในระดับหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมก็ นี่เป็น Chanel Number 5 นะคะ เป็น Factory Collection นะคะ ฉลองครบรอบ 100 ปีของ Chanel นะคะ 100 ปีมีครั้งหนึ่งจะให้ดิฉันพลาดได้ไง ดิฉันไม่มีทางพลาดแน่นอนนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ ใครที่ซื้ออะไรมาจาก Chanel Factory เนี่ยก็อย่าลืมมาคุยกันนะว่าแบบซื้ออะไรมาบ้างนะมาแชร์กันนะคะฉันก็อยากรู้ว่าใครซื้ออะไรมาบ้างจริงเบสยังอยากได้ bath tablet อีกแต่ว่าคิดว่ามันหมดแล้วแหละ เพราะว่าในเว็บไซต์ก็หมดแล้ว แล้วก็ที่ไอคอนสยามก็หมดแล้ว แล้วก็ทางออนไลน์ก็หมดแล้ว คือแบบ ใครได้อะไรก็รีบไปซื้อ ใครอยากได้อะไรก็รีบไปหาซื้อซะนะคะก่อนที่คุณจะพลาด Chanel Factory Collection Number 5 ค่ะ วันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะคะที่มาเปิดถุงช้อปปิ้งในช่อง Snowbest Ananza นะคะ ซึ่งเป็น Chanel Number 5 Factory Collection นะคะฉลองครบรอบ 100 ปีของ Chanel Number 5 นะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe ช่อง Snowbest ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ แต่ยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยว่างไปอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบ เราเจอกันใหม่คราวหน้า สาระดีๆเอามาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอน วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ